ตอนนี้นะฮะผมก็อยู่ที่ โชว์รูมรถจักรยานยนต์ยามาฮ่านะครับ ตรงแถวสามแยกไฟฉายนะครับ วันนี้เราก็เดินทางนะฮะมาหารถคันใหม่มาใช้นะครับ เนื่องจากมอเตอร์ไซค์คันเก่านั้นพังไปนะครับ เดี๋ยวไปดูแล้วกันนะครับว่าเราจะได้รถอะไรกลับบ้านไปใช้งานกันนะครับ ตามกันไปเลยครับ